มารอเลยลูกกลุ่ม 07 นะคะ ของดร.ณัฐนกร คำแฝงนะคะ นู่นไม่มาไม่ต้องอ่านแล้วนะคะลูก แล้วก็กลุ่ม 11 นะคะ มา standby รอนะคะ เมื่อกี้ดุเดือดมาก ยังไม่เก่งค่ะ ยังไม่ได้ตอบเลยสักคำถามเลยค่ะ ยังค่ะ อย่าพึ่งค่ะ ไม่นะคะ เราจะไม่มีการแฝงมาเป็นแบบนี้นะคะ กลุ่มนี้จัดหนักได้เลยค่ะ ท่านคณะกรรมการถามได้แบบสุดๆ เพราะว่าศึกษาสถิติข้อมูลมาทุกอย่างแล้วนะคะ เตรียมตัวมาเรียบร้อยวันนี้ โอ้โห มาหมด present ไม่เกิน2 นาทีนะลูก เพราะเดี๋ยวหนูโดนถามเยอะนะคะ ไม่ต้อง present เยอะ เดี๋ยวเขาถามเองค่ะ ใช่
โอ้พร้อมตอบค่ะ
โอ้ยพร้อมตอบชอบ energy นี้เก่งมาก ได้มาจากใครคะลูก อาจารย์ตอบชื่ออาจารย์ถูกปะใครสอนหนูลูก
ดร.ณันกรค่ะ
นี่โอเค รอชมค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคณะอาจารย์คณะกรรมการและเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะ พวกเรามาจาก section 7ค่ะ วันนี้จะมานำเสนอโครงการ รักจริงรู้ใจห่างไกลการตั้งครรภ์ค่ะ โดยอาจารย์ที่ปรึกษานะคะ ดร.ณันกรคำแฝงค่ะ ทุกคนรู้ไหมคะว่า หญิงไทยเราเนี่ยทำได้ มีการใช้ยาทำแท้งถึง 30,000 คน จากกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขนะคะ ได้ประกาศมาว่า 5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมีการ อัตราการเกิดของเด็กอ่อนจากคุณแม่วัยใสเนี่ยถึง 200,000 คน ใช่ค่ะ และนี่ก็เป็นปัญหาที่เราเล็งเห็นนะคะว่าเราจึงได้จัดทำโครงการนี้ขึ้นมาค่ะ
ครับ และเหตุผลที่พวกเราทำโครงงานนี้ขึ้นมานะครับ เพราะว่า อยากรณรงค์ครับในเรื่องการป้องกันโรคติดต่อและการตั้งครรภ์ครับ ครับ จากที่เรา ในปัจจุบันนะครับ สังคมเราครับมีการเพิ่มความสัมพันธ์ขึ้นมานะครับ เช่น FWB One Night Stand หรือรสนิยมทางเพศอื่นๆครับ พวกเราได้สังเกตและสำรวจนะครับ ได้พบว่า มีการ ขอโทษครับ ได้สังเกตและสำรวจนะครับ พบว่า มีการตั้งครรภ์โดยที่ไม่พร้อมครับและมีการติดเชื้อจากโรค HIV และ HPV ครับ ครับทางเราเลยตั้งโครงงานนี้ขึ้นมาเพื่อรณรงค์ครับในการให้วัยรุ่นยุคใหม่นะครับรักได้นะครับแต่ต้องรักด้วยมีสติครับ และรักด้วยแบบ <coughs> รักด้วย <coughs> รักอย่างมีสตินะครับต้อง ปลอดภัยต่อตัวเองและผู้อื่นด้วยนะครับ ครับและถุงยางอนามัยนะครับ เป็นอุปกรณ์ที่ช่วยการป้องกันการตั้งครรภ์และโรคติดต่อนะครับถุงยางอนามัยครับทำมาจากยางธรรมชาติครับคือ ลาเท็กซ์นะครับหรือแล้วก็ทำมาจากโพลียูเรเทนด้วยครับ ครับฮัลโหล ครับทำมาจากโพลียูเรเทนด้วยนะครับซึ่งประโยชน์ของถุงยางอนามัยนะครับก็คือป้องกันการตั้งครรภ์ครับป้องกันโรคติดต่อ และหาซื้อได้ง่ายครับ ข้อดีของถุงยางอนามัยนะครับมีประสิทธิภาพสูงในการป้องกันการตั้งครรภ์ มีประสิทธิภาพสูงในการป้องกันการตั้งครรภ์ แล้วก็หาซื้อได้ง่ายด้วยครับข้อเสียของถุงยางอนามัยนะครับก็คือ อาจจะมีความรู้สึกในระหว่างมีเพศสัมพันธ์น้อยลงนะครับแล้วก็ ในคนบางกลุ่มอาจจะแพ้ลาเท็กซ์ได้นะครับหรือยางธรรมชาตินี้แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับก็คือ ถ้าเราเก็บรักษาไม่ดีนะครับอาจจะมีการฉีกขาดหรือรั่วได้ครับ วิธีการใช้ถุงยางอนามัยนะครับก็คือเมื่อเราฉีกถุงออกมาแล้วนำกระเป๋าวางบนลงอวัยวะเพศที่แข็งแรงนะครับ แล้วทำการบีบกระเป๋า แล้วก็ลูดลงครับ ถ้าหันถูกด้านนะครับจะทำการลูดลงได้ง่ายขึ้นครับ
ค่ะวัตถุประสงค์นะคะหนึ่งก็คือเพื่อที่จะสื่อให้เห็นว่าการที่เราพกยาคุมติดตัวตลอดเวลา หรือการที่เราไปซื้อยาคุมอ่ะมันไม่ใช่เรื่องน่าอายเลยค่ะสองเพื่อสร้างความตระหนักรู้ว่าแบบการป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เนี่ยเป็นยังไง การใช้ยาเพรปการใช้ถุงยางอนามัยอย่างถูกวิธี และ3นะคะก็คือเพื่อลดอัตราการตั้งครรภ์ค่ะ
ค่ะและในส่วนของการดำเนินงานนะคะ เราได้ทำการจัดบูธเกี่ยวกับประโยชน์ของการใช้ถุงยาง และการรับยาเป๊ปและให้ความรู้เกี่ยวกับ ยาคุมชนิดต่างๆ ด้วยเช่นกันค่ะ โดยทำเป็นบอร์ดให้ความรู้ และจะมีอย่างข้างหน้า VTR เลยนะคะ แล้วก็จะมีการแจกถุงยางฟรี โดยให้การสแกน QR code อย่างด้านหน้านี้ แล้วทำแพลตฟอร์มค่ะ แล้วก็เราได้พบว่าคนส่วนใหญ่นะคะ การมีเซ็กหรือว่าการร่วมรักคนส่วนมากจะป้องกันโดยการใช้ถุงยางอนามัย และจะมีบางส่วนที่ไม่ได้ใช้ และจะมีส่วนน้อยอีกส่วนหนึ่งที่ใช้บ้างและไม่ใช้บ้างนะคะ โดยกิจกรรมการทำแบบแพลตฟอร์มในโครงการรักจริงรู้ใจห่างไกลการตั้งครรภ์นะคะ เราได้พบว่าจาก 305 คนของคำถามที่ว่าสวมถุงยางอนามัยทุกครั้งหรือไม่ในการร่วมรักหรือการมีเพศสัมพันธ์ เราได้พบว่า 7% ได้ สวมถุงยางอนามัยในการร่วมรักกันหรือว่าการมีเพศสัมพันธ์กันนั่นเองนะคะ แล้วก็อีก 44.8 ใส่ถุงบ้างไม่ใส่ถุงบ้างนะคะ แล้วก็ 8.2% คือไม่สวมถุงยางเลย และได้มีอีกส่วนหนึ่ง ได้ และได้มีอีกส่วนหนึ่งนะคะ ในการได้แบบว่าใช้ยาคุมต่างๆ นานาชนิดในการคุมกำเนิดด้วย หรือว่าการกินยาคุมนั่นเองนะคะ อยู่ที่ 8.2% นะคะ แล้วก็การฝังยาคุมอยู่ที่ 4.5% ค่ะ แล้วก็การฉีดยาคุมอยู่ที่ 0.5% นะคะ โดยถุงยางจะอยู่ด้านหน้าเลยจะแบ่งเป็นไซส์นะคะ จะเริ่มตั้งแต่ 49 52 54 และ 56 เลยนะคะ ปัจจุบันนี้เรื่องทางเพศเป็นเรื่องปกติค่ะ เพราะว่าคนเราทุกคนล้วนเกิดขึ้นจากการมีเพศสัมพันธ์ เพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องน่าอายค่ะ ที่จะต้องพกถุงยางหรือการซื้อยาคุม เพราะว่ามันเป็นการปกป้องตัวเองและผู้อื่น การมีเซ็กร่วมกันคือการรับผิดชอบร่วมกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
พวกเราขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ มีอาจารย์ท่านไหนมีคำถามหรือข้อสงสัยไหมครับ
อาจารย์อยากถามว่าไปรณรงค์ที่ไหนบ้างคะที่ทำ
เราจะทำแบบสอบถามเริ่มจากที่มหาวิทยาลัยก่อนค่ะ เพราะว่าหนูยังถือว่ายังเป็นอยู่ที่ในวัยเรียนอยู่ และเราได้ศึกษาภายใต้โครงการสาธารณสุขและฟ้าสีหลุงด้วยค่ะ โดยการไปหาข้อมูลหรือว่าการหาเปอร์เซ็นต์ต่างๆ ในการตั้งครรภ์และโรคติดต่อการทางเพศสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็น LGBT หรือว่าจะเป็นชายหญิงทั่วไป หรือว่าจะเป็นเพศทางเลือกต่างๆ อื่นๆ นานาค่ะ
เมื่อกี้ที่บอกว่ามีการแจกถุงยางอนามัยฟรีอันนี้แล้วกลุ่มเราไปหามาจากที่ไหนคะ
กรมสาธารณสุขค่ะ และเราได้มีหนังสือตอบกลับไปค่ะ และมีหนังสืออนุญาตด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ SPV กลัว ได้อยู่
จบแล้วเหรอคะ อ่ะ ถามแค่นี้เหรอคะอ้าวงงพิธีกรงง เอ๊ะมันมีการกำกับดูแลอะไรควบคุมเป็นพิเศษหรือเปล่าคะทำไมกลุ่มนี้ถึงถามแค่นี้ <laughs> งงมากเลยเดี๋ยวเราต้องไปนั่งข้างๆกลุ่มเราบ้างแหละ อ่ะต่อไปนะคะถ้าคณะกรรมการคิดว่าถามครบถ้วนแล้วโอเคนะคะกลุ่มถัดไปนะคะจะเป็นกลุ่มของ อาจารย์เพ็ญนภาทองคำนะคะกลุ่ม11นะคะ เตรียมตัวเลยค่ะลูกเตรียมตัวเลย ตอนนี้อาจารย์เจอ กำไลจากช็อป Cartier นะคะ ใช่ค่ะ ไม่บอกสีแล้วกัน ให้เจ้าของนะคะมาติดต่อที่อาจารย์นะคะจากช็อปเลยอะหล่น1อัน เป็นกำไล จากช็อป Cartier ใช่ค่ะ รูปรักเป็นกำไลของ Cartier นะคะก็คือติดต่อที่อาจารย์ภาริดานะคะด้านหน้านะคะลูกมา เชิญค่ะกลุ่มถัดไปพร้อมเริ่มได้เลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ พวกเรามาจาก สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนจากกลุ่มเรียนที่ 11 รายวิชาอัตลักษณ์แห่งราชมงคลค่ะ ดิฉันนางสาววรการเดชเดโชค่ะ
และดิฉันนางสาวเจริญรัตน์หิรัญลักษณ์ค่ะ วันนี้นะคะเราจะนำเสนอโครงการส่งเสริมความปลอดภัยในการข้ามทางม้าลายค่ะ
ค่ะซึ่งที่เราจะทำโครงการนี้นะคะ เพราะเราเล็งเห็นว่าภายในมหาลัยของเรามักจะมีการเกิดอุบัติเหตุในการข้ามทางม้าลาย ไม่ว่าจะเป็นคนขับขี่หรือว่าจะเป็นคนข้ามเอง ซึ่งตัวหนูก็เกือบจะโดนเฉี่ยวมาแล้วเหมือนกันค่ะ หนูเลยจึงเล็งเห็นว่าควรมีการ ทำโครงการนี้เพื่อส่งเสริม แล้วก็รณรงค์ให้นักศึกษาภายในมหาวิทยาลัยราชมงคล มีความปลอดภัยในการใช้ชีวิตในมอมากยิ่งขึ้นค่ะ ซึ่งกิจกรรมของเรานะคะ เราจะมีการทำสไลด์ให้ความรู้ ทำโปสเตอร์ แล้วก็มีทำละครคุณธรรมลง YouTube ด้วยค่ะ
วัตถุประสงค์ของการทำโครงการนี้นะคะ เพื่อลดอุบัติเหตุบนท้องถนน เพื่อสร้างความปลอดภัยให้กับผู้ที่ข้ามทางม้าลาย และเพิ่มวินัยในการให้ผู้ขับขี่ด้วยค่ะ
ค่ะ ซึ่งโครงการของเรานะคะ เราได้มีการทำ Google Form ให้ถามคำถามกับเพื่อนๆว่าโครงการเราอ่ะมีประโยชน์ยังไงบ้าง ซึ่งโครงการของเราก็ดูเหมือนว่าเพื่อนก็จะให้ดีกันเยอะเลยค่ะ เพราะว่าเพื่อนบอกว่าพอเราให้ความรู้ไปเพื่อนก็ข้ามถนนได้ดี คนขับรถบางคนก็ขับดีขึ้นค่ะ
ประโยชน์ที่ได้รับของโครงการนี้นะคะ อุบัติเหตุบนท้องถนนลดน้อยลง แล้วผู้ข้ามทางม้าลายมีความปลอดภัยมากขึ้น แล้วก็มีวินัยทั้งผู้ขับรถและผู้ข้ามทางม้าลายค่ะ
ค่ะ ก็ขอจบการนำเสนอเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อืม โอเคครับ ก็ชื่นชมเนาะว่ามันเป็นโครงการที่ อาจารย์ก็เจอบ่อยๆเนาะกับการสัญจรบนท้องถนนอะไรเงี้ยแล้วเราได้ศึกษาสถิติไหมว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นอ่ะในมหาลัยอ่ะมีประมาณเท่าไหร่
ยังไม่ได้ศึกษาในส่วนตรงนี้เลยค่ะ แต่ว่าเราศึกษาจากตัวเราเองกับเพื่อนๆถามกันเองกันค่ะ
โอเคแล้วแก้ที่ตรงไหนบ้างนะแก้หนึ่งก็คือพฤติกรรมของคนขับรถ
ใช่ใช่ค่ะ
สองแก้ที่ใครบ้าง
คนเดินเองด้วยค่ะ
คนเดิน
เดินเองยังไงอ่ะต้องงั้นด้วย
ก็คือแบบว่า
คนข้ามทางม้าลายค่ะ บางคนก็เดินไปเลยไม่ได้สนใจว่ารถจะข้ามมาหรือเปล่าค่ะ
แต่ปกติมันเหมือนคนที่จะข้ามอ่ะเออคนที่จะเอ้ยเหมือนรถอ่ะ อ่ะเหมือนสมมุตินะเวลาที่เราอ่ะจะข้ามถนนเนี่ยรถมันก็ต้องจอดให้รอหรือเปล่า
ใช่แต่ว่า
บางทีแบบว่าไม่ได้มองให้ดีก่อนนะคะแบบว่า
บางที ใช่ค่ะ
อ๋อ
เราฝั่งนี้เขาอาจจะชะลอให้เราแต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งเขาอาจจะแบบมาด้วยความเร็วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคแล้วเนื้อหาที่เรานำมาผลิตคลิปอย่างเงี้ย มันมีความยาวประมาณเท่าไหร่ เนื้อหาในการผลิตคลิป ประมาณเท่าไหร่
อะไร
เนื้อหาความ
อ๋อละครก็ประมาณ
ยาวอ่ะ
4-5 นาทีค่ะ เพราะว่าในละครเพื่อนเป็นการทำข่าวให้ความรู้เกี่ยวกับมีนักศึกษาประสบอุบัติเหตุอะไรประมาณนี้ แล้วก็ให้ความรู้เรื่องกฎหมายอะไรประมาณนี้
อ๋อแล้วข้อมูลต่างๆที่เราได้มามันมีความน่าเชื่อถือมากน้อยขนาดไหน
หนูว่ามากค่ะ เพราะว่าเราหาจากหลายแหล่งเลยค่ะ แล้วก็บางทีก็เข้าไปดูเกี่ยวกับในมหาลัยด้วยค่ะ ว่าแบบอุบัติเหตุเกิดเยอะไหมอะไรประมาณนี้ค่ะ
แหล่งไหนบ้างเอ่ยที่เรารู้สึกว่ามันน่าเชื่อถือ
หนูเข้าไปในเพจของไอ้ Google แล้วก็พิมพ์ว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นภายในราชมงคลธัญบุรีค่ะ แล้วมันก็จะมีอยู่ค่ะ
อ๋อเราคิดว่าตัวเนี้ยมันน่าจะเชื่อถือใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
โอเคครับโอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ